สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับนุ้ยที่โชว์รูม วี แปดแปด สาขาบางพลี จังหวัดสมุทรปราการของเรานั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นุ้ยก็มีรถกระบะ โตโยต้า วีโก้แชมป์นะคะ เป็นรุ่นตัว J นั่นเองเนาะ กระจังหน้าของเขาเป็นโครเมียมนะคะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ วันนี้นุ้ยจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ มาอวดโฉมให้ทุกท่านได้ชมกันเนาะ สำหรับราคารถ โตโยต้า วีโก้ สมาร์ทแคป คันนี้นะคะ เป็นรุ่นตัว J นั่นเองเนาะ เป็นโฉมเดิมๆเลยนะคะ เครื่องเดิมเลยนะคะ แต่นะคะเราได้เปลี่ยนล้อแม็กตรงนี้ให้ด้วยนะคะ แถมแม็กใหม่ยางใหม่ด้วยนะจ๊ะ ใครที่สนใจแวะเข้ามาดูมาชมกันได้นะคะ หรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถโทรหานุ้ยได้เลยนะจ๊ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ สี่ เก้า แปด ห้า หก นั่นเองค่ะ สำหรับราคารถ โตโยต้า วีโก้ สมาร์ทแคป J คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ พี่ๆคนไหนที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาดูมาชมกัน สามารถแวะเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ร้านของเราเปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวนุ้ยจะพูดรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถให้ฟังด้วยนะคะ ภายในเป็นโทนสีดำล้วนเลยนะคะ นี่เลย กว้างขวางมากๆนะคะ กระจกด้านข้างตรงนี้นะคะ ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ปรับขึ้นลงนะคะ ภายในเป็นโทนสีดำล้วนเลยนะคะ นี่เลย คอนโซลหน้านะคะ มีที่เก็บของให้ด้วย กว้างมากๆเลยนะคะ ทั้งกว้างและลึกเลยนะคะ อยู่ด้านหน้าเลย เก็บของได้เยอะนะคะ นี่เลย เบาะเดิมของเขานะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ แต่ วี แปดแปด ของเราใจดีนะคะ แถมเบาะหุ้มหนังให้ด้วย ส่วนออปชันของเขาตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุเครื่องเล่น ดี วี ดี ซี ดี เอ็ม พี สาม เล่นได้ครบหมดเลยนะคะ และยังสามารถเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ นี่เลย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เล่นได้ครบ เล่นได้ปกติเลย และแอร์ของเขาตรงนี้นะคะ เป็นแอร์ปรับมือหมุนนั่นเองค่ะ นี่เลย มาต่อกันที่เกียร์นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ manual เป็นเกียร์กระปุกธรรมดานะจ๊ะ มีทั้งหมด ห้า สปีดด้วยกันนะคะ ใครที่สนใจแวะเข้ามาดูมาชมรถกับนุ้ยได้เลยนะจ๊ะ เราเปิดให้บริการกันทุกวันเลยนะคะ ไม่มีวันหยุดเนาะ เสาร์อาทิตย์เราก็เปิดให้บริการนะคะ เปิดกันตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งเลยนะคะ พี่ๆคนไหนขับรถผ่านไปผ่านมานะคะ ร้านของเราอยู่ติดกับถนนบางพลีกิ่งแก้วเลยนะจ๊ะ อยู่เยื้องๆกับมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ ติดกับปั๊มน้ำมันบางจากเลย หรือว่าพี่ๆคนไหนที่มาไม่ถูกยังไง สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับนุ้ยได้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเส้นทางกับนุ้ยได้เลยค่ะ รถ โตโยต้า วีโก้ สมาร์ทแค็บ เจ คันนี้นะคะ เป็นแคปเปิดได้นะคะ สามารถดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเดือนละ หกพันห้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง ผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนเลยนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสอง นั่นเองค่ะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย cc เชื้อเพลิงดีเซลนั่นเองเนาะ เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับนุ้ยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ สี่ เก้า แปด ห้า หก นั่นเองค่ะ เรามีการรับประกันให้หลังการขายทุกคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะ รับประกันให้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น กิโลเลยนะจ๊ะ โปรโมชั่นสำหรับคันนี้นะคะ นุ้ยให้พี่ๆขับฟรีเป็นเวลา สี่สิบห้า วันกันไปเลยนะคะ หนึ่งเดือนครึ่งเลยนะจ๊ะ และยังแถมดอกเบี้ยให้สูงสุด สิบสอง เดือนเลยนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนกันไปเลยค่ะ แถมบัตรเติมน้ำมันให้อีก หนึ่งพัน บาทในวันออกรถด้วยนะคะ แบตเตอรี่ลูกใหม่ก็แถมให้ด้วยนะจ๊ะ พี่ๆคนไหนที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆ และของแถมอื่นๆนะคะ สามารถโทรเข้ามาปรึกษากับนุ้ยได้เลยนะจ๊ะ โปรโมชั่นนี้จะมีถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เท่านั้นนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจนุ้ยไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ และของแถมอื่นๆอีกมากมายเนาะ พี่ๆคนไหนที่มีญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนๆนะคะ ที่อยากได้รถกระบะไว้ใช้งานนะคะ แนะนำที่ วี แปดแปด เลย นุ้ยมีค่าแนะนำให้สูงสุดถึง ห้าพัน บาทเลยนะคะ จะอาชีพไหนทำงานอะไรก็สามารถออกรถกับนุ้ยได้เช่นกัน เพียงแค่โทรมาสอบถามรายละเอียดกับนุ้ยเลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะ นุ้ยต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ